สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ โฉมหน้าแก๊ง คลับเฮ้าส์ toxic ด่าคนอีสานโง่กินหมา เผยโฉมหน้าแก๊ง คลับเฮ้าส์ toxic เรียกได้ว่าทำเอาชาวทวิตเตอร์พากันตามหาตัวกันให้วุ่น หลังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ต่อว่าชาวอีสานต่างๆ นานา รวมไปถึงต่อว่านักร้องดังอย่างลิซ่าแบ็คพิงค์ด้วย จากกรณีที่กลุ่มคนตั้งกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องของคนอีสาน สร้างความไม่พอใจให้กับคนอีสานเอง และคนภาคอื่นเป็นจำนวนมาก เพราะจะเกิดภาคไหนก็คนเหมือนกัน และเปิดคลิปเสียงที่มีการพูดถึงคนอีสานในทางที่ไม่ดีเป็นอย่างมาก และลามไปถึงลิซ่าแบ็คพิงค์กรณีมีการเปิดห้องสนทนาในคลับเฮาส์เพื่อพูดคุยกันในทางไม่ดีถึงคนอีสาน โดยเฉพาะมีการเปิดหลายห้อง วิจารณ์ต่างๆนานา จนมีคลิปหลุดออกมาจากหลายห้องในคลับเฮาส์ที่ใช้ชื่อแยกกันเช่น คนอีสานคือซอมบี้ ในชีวิตจริง Resident อีสาน อีสานมีหน้าที่แค่เกี่ยวข้าวให้คนกรุงกิน อีสานตื่นยังไอ จุดจุดจุด ซึ่งกระแสของห้องสนทนานี้ร้อนแรงจนโลกโซเชียลพากันติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยทีเดียว แฮชแท็ก คลับเฮ้าส์ toxic พร้อมกับวิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง โดยที่คนในกลุ่มนี้พูดคือการพูดถึงคนอีสาน โดยเฉพาะบางคนกล่าวว่า การด่าคนอีสานเป็นประเพณีและวัฒนธรรม ซึ่งคนที่อยู่ในห้องพูดคุยก็รีบตอบว่าใช่ครับ ใช่ บอกว่าคนอีสานเกิดมาก็ต้องโดนดูถูกเป็นเรื่องธรรมชาติ เท่านั้นไม่พอลามไปถึงไอดอลสาวป๊อปสตาร์คนดังอย่างลิซ่าและลิสามโนมานว่า ถ้าอีสานดีจริง คงกลับมาอยู่แล้ว ล่าสุดผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่า แต่ละนางคือ มันน่าเวอร์ รีเยอะๆค่ะ ถ้าไม่สำนึกแบบนี้ อย่าให้มีที่ยืนในสังคม นิสัย แบบคนพวกนี้ไม่มีสำนึกหรอกค่ะ คลับเฮ้าส์ toxic ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ